อ่ะ ตอนนี้เอ่อ ทำไมมันดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเจออะไรด้วย นี่นะคะ นี่ทุกคนดูสิ นี่ อันยักษ์เลยชอบมากเลย ฉันเห็นมันตกอยู่ที่พื้นและฉันเก็บขึ้นมา อืมดู
ลุงอีจะมายืมซาเล้ง
น่าจะฆ่าคนได้นะเนี่ย
เขาบอกว่าตอนเนี้ยไม่ใช้ใช้
อ่ะ อ่ะ
เขาแปลว่าไง
อ่ะ
เปลี่ยนเรื่องโทรศัพท์อีก ให้โทรหาใครยังไงก็ไม่รู้ เขาก็เลยบอกแกเอาแล้วทำไมลุงอีกโทรไปเบอร์ลุงอีกเขาไม่รับอ่ะ เคยจ่ายเงินเขาเปล่า
เขาก็ถามเขาถามนี่แหละเขาโทรไปแล้ว
แก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแก แก
แกถึงเข้าไปหาตัวเองไง
เขาไปไหนแล้วอ่ะ ฟีฟ่าพรุ่งนี้ไปอยู่กับย่านะแม่จะไปอบรม ฟีฟ่าฟังแม่ลม ฟีฟ่าไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไปโรงเรียนไง
หนูอยากไปอยู่กับแม่
ฮะ
หนูอยากไปอยู่กับแม่ ตาสักที ฉันเป็นหมอ ตอนนี้ ฉันจะเป็นคนศึกษาเอง ไอ้ไม้กระทาเนี่ย คือแบบ มันแบบ พูดไม่ได้อะคือแบบ ไม้กระทาเนี้ย มันทำร้ายคนได้อะ มันต้องให้หมอผีตรวจอะแต่ไม่รู้ว่าหมอผีมันจะมาตอน อี พี ไหนอะ เอื้อ อ้าวอ้าว อ้าว